สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำหมกหัวปลีใส่หมูสับนะคะพี่น้อง ส่วนผสมก็มีหมูสับที่บดแล้วสำเร็จรูปแล้วค่ะพี่น้อง หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือพริกที่หนูจะเอามาโขลกใส่กับหมูสับนะคะ ก็คือตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็หัวปลีค่ะพี่น้อง หัวปลีเก็บมาไว้ 3-4 มื้อแล้วค่ะ ค่อนข้างสิดำเลยเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ้านเฮาตามสภาพค่ะพี่น้อง มาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำโขลกพริกแกงนะคะพี่น้อง พริกแกงที่หนูโขลกไว้หน่อยนึงอะค่ะ โขลกผสมกับหมูสับเลยค่ะ ส่วนหัวปลีหนูจะเอาไปสับแช่น้ำนะคะพี่น้อง แช่น้ำมะขามเปียกหรือน้ำส้มก็ได้ค่ะ เพื่อบ่ให้มันดำเนาะค่ะ แล้วค่อยมาตำใส่กันค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นโครงไก่ก็แซ่บเด้อค่ะ สับให้ละเอียดค่ะพี่น้อง แต่ว่าโครงไก่ค่อนข้างสิแบบว่ายุ่งยากแน่ค่ะ ไหนสิสับไหนสิตำนะคะพี่น้อง เอาแบบสะดวกรวดเร็วก็ใส่หมูสับนี่ก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูตำเครื่องให้แหลกกว่านี้อีกหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ พอตำพอแหลกแล้วค่ะพี่น้อง ใส่หมูสับลงไปค่ะ ยั่วค่ะพี่น้อง ทีนี้ ของหนูหมกนี่จะบ่ได้หมกใส่ใบตองนะคะพี่น้อง จะเป็นแบบหมกหม้อค่ะ ปั้นเป็นก้อนเอาเนาะค่ะ เพราะว่าใส่ใบตองมันก็สิเสียเวลาแน่ มันต้องไปหาใบตองแล้วก็ต้องมาห่อมาหยังอีก ซึ่งหนูบ่ถนัดในการห่อเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ ใส่หัวปลีลงไปค่ะ เน้นหัวปลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เน้นหมูปานใดเนาะค่ะ พี่น้องสิว่าหมูใส่นิดนึงคือหัวปลีหลายแท้ ยุคประหยัดค่ะพี่น้อง หัวปลีเป็นหลักค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนเด้อค่ะพี่น้อง เมนูนี้น้ำนมมาแฮงค่ะ ไหลล้วนไหลลวงเลยนะคะ เมนูหัวปลีนี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแกงเลียงเนาะค่ะพี่น้อง แกงเลียงหัวปลีนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ขิงแหน่จักหน่อยนึงเนาะค่ะ ในน้ำพริกที่เฮาโขลกเฮ็ดแกงเลียงค่ะ โอ้ย แม่ลูกอ่อนรับรองว่าบ่ต้องห่วงว่าบ่มีน้ำนมค่ะ เอานะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำให้หัวปลีกับหมูสับเข้ากันดีค่ะ คือเฮาเฮ็ดไก่อะค่ะพี่น้อง บ่แตกต่างจากโครงไก่ที่หนูเคยเฮ็ดลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเมนูกับข้าวที่บ้านๆ แน่ แล้วก็สิคลิปกินหลายแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้านายบ่มีแฮง บ่สบาย ไปซื้อกับข้าวบ่ได้พี่น้อง ตอนนั้นก็ว่าไปต่างประเทศเนาะค่ะ ไปต่างประเทศก็รอกลับมา พอกลับมาแล้วก็เป็นไข้เป็นหนาวอีกค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง ก็สิเน้นคลิปกินแน่ เพราะว่ากินข้าวทุกมื้อ กินมาม่า กินก๋วยเตี๋ยว กินหยังก็สิกินให้เบิ่งล่ะค่ะพี่น้อง ก็ส่วนมากก็สิเป็นเมนูเส้นคือเก่า เอาละค่ะ เฮ็ดแล้วก็สิกินให้เบิ่งนำเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดแล้วคือบ่กินตัวเอง ใส่น้ำปลาร้าลงไป อ่ะ พี่น้อง เมื่อกี้หนูใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง หนูลืมเปิดกล้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้ว หนูละเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ ก็บ่มีหยังเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา แค่นั้นเนาะค่ะ แล้วก็ยั่วให้เข้ากันค่ะ ตาย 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 หนูละลืม เอาละค่ะ พอยั่วเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้อง ผักอีตู่นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากัน เวลาเฮาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นก็ให้มันมีผักอีตู่อยู่ในอันหมกที่เฮาปั้นนำเนาะค่ะพี่น้อง ป้าพี่น้องสิว่าแอบใส่อีหยังคือบ่เปิดกล้องให้เบิ่ง บ่ได้แอบเลยค่ะพี่น้อง พอดีย่างไปเอาขวดปลาร้าเลยลืมเปิดกล้องให้เบิ่ง ใส่แต่ปลาร้าค่ะ ปลาร้า ชูรส น้ำปลา เพราะว่าเฮาเป็นการหมกหม้อ หมกหม้อเฮาสามารถในน้ำซุปเฮานั้นสามารถปรุงรสได้ค่ะ ก็เลยจะบ่เน้นเค็มปานใดเนาะค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปปั้นใส่หม้อกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากหนูปั้นก้อนแล้วเรียบร้อยค่ะ หนูก็เอามาใส่ในกระทะนะคะพี่น้อง ในกระทะของเฮานี่ก็จะมีน้ำซุปที่หนูใส่ผงปรุงรสลงไป โอ้ มื้อนี้หนูไปเฮ็ดอีหยังพี่น้องบ่ฮู้ คลิปหนูลืมเปิดกล้องตลอดค่ะ เป็นหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะ สติสตังค์หนูเบิด หนูปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆ จุกๆ เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆ ค่ะ ในน้ำของเฮานี่ก็จะมีตะไคร้นะคะพี่น้อง นะคะ มีตะไคร้ใส่ลงไป โอ้ย พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เฮ็ดอีหยังกับแบบ มื้อนี้ยอมรับว่าเป็นคลิปที่แบบว่า บ่เต็มร้อยอะค่ะพี่น้องนะคะ กะหนูจะอธิบายให้ฟังเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาตำแล้วเรียบร้อยนะคะ หมูกับหัวปลีนะคะ เฮาก็ปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ พอปั้นแล้วเรียบร้อย เฮาก็ตั้งน้ำค่ะพี่น้อง ตั้งน้ำในกระทะก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วหนูก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยหัวปลีที่เฮาหมักกันตำใส่กับหมูเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ลงไปต้มนะคะพี่น้อง ต้มจั่งซี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าสิสุกนะคะพี่น้อง ประมาณ 30 ถึง 40 นาทีเนาะค่ะ เป็นขอโทษอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่บ่เต็มร้อยอีหลี หนูกังวลค่ะ กังวลในงานนำแน่ กังวลในการเฮ็ดการกินนำแน่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบฟ้าวๆ ฟั่งๆ ค่ะ เนาะค่ะ อันใดบ่เข้าใจหรืออยากเฮ็ดจั่งใดก็เม้นถามหนูได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่บ่เต็มร้อยจริงๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ หนูขอต้มไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง แล้วหนูก็จะช้อนฟองออกค่ะ แล้วก็ค่อยมาเบิ่งกัน ค่อยมาเบิ่งตอนที่มันสุกค่ะพี่น้อง บ่กล้าปิดกล้อง ย้านลืมอีก พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ค่อยช้อนฟองออก ก็เป็นเมนูที่เฮ็ดคล้ายๆ กับโครงไก่นะคะพี่น้อง อันนี้หนูเคยเฮ็ดรอบหนึ่งคือเป็นโครงไก่ค่ะ โครงไก่ตำๆๆๆ แล้วใส่กับหัวปลีเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นหมูสับ หมูบดนะคะพี่น้อง บ่แตกต่างกันเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากหมูนะคะ เปลี่ยนจากไก่มาเป็นหมูแค่นั้นล่ะค่ะ อุตส่าห์หนูปั้นแบบงามเลย หนูว่าใส่พี่น้องเบิ่ง โอ้ สุดท้ายก็บ่ได้เห็นซ้ำพี่น้อง <laughs> บ้าๆ บอๆ แล้วหนูนี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูต้มไปเรื่อยๆ จนสุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูต้มไปได้ 40 นาทีค่ะ ก็เป็นอันสุกค่ะพี่น้อง หมกหัวปลีใส่หมูสับของหนูค่ะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควันหวนๆ ค่ะ ความเด็ดของมันอยู่ที่ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต้มฮ้อนๆ หอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้สำหรับพี่น้องคนใดที่บ่กินหมูนะคะพี่น้อง บ่ทานหมูค่ะ อิสลามมุสลิมค่ะพี่น้อง ขอเปลี่ยนเป็นไก่นะคะ เป็นไก่สับก็ได้ ไก่บดก็ได้ค่ะพี่น้อง ตำใส่กับหัวปลีนะคะ นี่ค่ะ ถ้ากินปลาแดกปลาร้าก็ใส่คือหนูใส่เลยค่ะ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วก็ปั้นเป็นก้อนค่ะ ใส่ในหม้อ หม้อที่เราตั้งน้ำไว้ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ถ้ามีใบมะกรูดก็ใส่ลงไปค่ะ เติมด้วยผงปรุงรสหรือคนอร์ค่ะพี่น้อง เพิ่มรสชาติค่ะพี่น้อง ให้น้ำซุปเฮามีความแซ่บความนัว เพราะว่าเฮาหมกหม้อนะคะ น้ำปรุงที่อยู่ในปั้นก้อนเฮานี่มันก็จะลงไปในน้ำหม้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ข้อดีของมันก็คือแบบว่าเฮาได้ซดน้ำซดหยังนำได้ค่ะ ถ้าเอาแบบแห้งๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่มีใบตองนะคะ และคนที่ห่อเป็นค่ะ ก็ห่อใส่ใบตองก็แซ่บอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าหนูเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ยอมรับตรงๆ เลยว่าห่อใส่ใบตองบ่เป็น ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวคุยคำใหญ่ๆ แล้วก็ จ้ำน้ำไปนำค่ะ จ้ำแจ่วไปนำค่ะพี่น้อง แซ่บ ลวกผักใส่อีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ยอมรับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่บ่เต็มร้อยปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูกังวล กังวลในงานแน่ กังวลในฟ้าวฟั่งแน่เนาะค่ะพี่น้อง ตอนปรุงก็บ่ได้เปิดกล้อง ตอนปั้นใส่กระทะก็บ่ได้เปิดกล้องให้เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เนาะค่ะ ก็สิพยายามปรับปรุงใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็สิเน้นกินกับเฮ็ดกับข้าวแหน่นิดๆ หน่อยๆ นะคะ เพราะเจ้านายเพิ่นโซ เพิ่นป่วย บ่มีคนพาไปตลาดตะเลียนะคะพี่น้อง มาจ้า ทีนี้มากินข้าวด้วยกัน กำลังฮ้อนๆ จ้า